สวัสดีค่ะ ครูน้ำตาไหล ลูกศิษย์ขอห่ออาหารกลางวันกลับบ้าน รู้เอาไปให้ใครยิ่งซึ้งใจ ครูน้ำตาไหลเห็นภาพลูกศิษย์ตัวน้อย ขอห่ออาหารกลางวันเหลือกลับไปให้แม่ที่มารับจ้างถางหญ้าข้างโรงเรียน กลายเป็นอีกหนึ่งคลิปที่ถูกพูดถึงในโลกออนไลน์ อยู่ในขณะนี้เมื่อมีผู้ใช้ ติ๊กต็อก ซึ่งเป็นคุณครูโรงเรียนบ้านห้วยมะเขือส้ม ตำบลหมอกจำแป้ อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้โพสต์คลิปเหตุการณ์ที่มีนักเรียนหญิงคนหนึ่งได้ขออนุญาตนำอาหารกลางวันห่อกลับไปให้แม่ ซึ่งมารับจ้างถางหญ้าข้างๆโรงเรียน สร้างความซาบซึ้งใจให้กับคุณครูและคนที่เข้ามาชมคลิปเป็นอย่างมาก โดยเจ้าของโพสต์ระบุว่าในวันที่ฉันเป็นครูเวร แล้วนักเรียนขออนุญาตห่อก๋วยเตี๋ยวที่เหลือไปฝากแม่ที่มารับจ้างข้างๆโรงเรียน เจอแบบนี้ดิฉันก็น้ำตาแตกไปเลยจ้ะ ความรักที่แสนดีและบริสุทธิ์ ในขณะที่เรามีกินมีใช้มีโอกาสมากมายในชีวิต แต่มีบางคนที่อยู่ในสังคมเดียวกับเรา อยู่ใกล้ตัวเรากลับลำบากในทุกๆด้าน และพวกเขาก็พยายามในทุกวิถีทาง เพื่อเอาตัวรอดในแต่ละวัน น่าเห็นใจสุดๆ เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังตกอยู่ในสภาวะที่ยากลำบาก และขอให้ผ่านพ้นไปอย่างสง่างามนะคะ รวมถึงนักเรียนที่น่ารักของครูคนนี้ด้วยนะ ครูเชื่อว่าหนูจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีมีคุณภาพแน่นอน ทั้งนี้หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีชาวเน็ตต่างเข้ามาชื่นชมความกตัญญูของหนูน้อยเป็นอย่างมาก อีกทั้งยังชื่นชมในความรักอันบริสุทธิ์ที่หนูน้อยมีให้กับคุณแม่ หลายคนต่างซาบซึ้งใจที่ได้เห็นกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เลย ขอบคุณทีนิวค่ะ